การสืบสานประเพณีลาวแง้วทองเอน ม่วนซื่นหมู่เฮาลาวแง้วทองเอน ชาวลาวแง้วเป็นชนกลุ่มน้อยที่ถูกกวาดต้อนมาจากอาณาจักรลาวเดิมมีถิ่นฐานอยู่ในเขตชนบทชานเมืองเวียงจันทร์หากพวกที่อยู่ในเขตเมืองเวียงจันทร์จะเรียกว่าลาวเวียงส่วนพวกที่อยู่ชานเมืองเวียงจันทร์เรียกลาวแง้ว ลาวแง้วทองเอนได้ถูกกวาดต้อนมาในครั้งเจ้าอนุวงศ์ก่อกบฏฝ่ายไทยคือพระยาราชสุภาวดีเป็นแม่ทัพยกไปปราบได้ชัยชนะแล้วทำลายเมืองเวียงจันทร์เสียพร้อมกับกวาดต้อนผู้คนมาเป็นเชลยเพื่อป้องกันมิให้พวกลาวแข็งเมือง พวกลาวถูกกวาดต้อนมาครั้งนั้นมีหลายกลุ่มหลายสายแยกย้ายกันไปตามถิ่นฐานเช่นลพบุรีราชบุรีสระบุรีสุพรรณบุรีและสิงห์บุรี ลาวแง้วในจังหวัดสิงห์บุรีครั้งแรกมาตั้งถิ่นฐานอยู่ตำบลโพงพางเสือบ้านสิงห์แถบวัดสาธุการามอำเภอบางระจันในปัจจุบันต่อมาก็แยกย้ายมาตั้งหลักแหล่งอยู่ที่อำเภออินบุรีแถบวัดม่วงวัดโพสีแล้วขยับขยายย้ายถิ่นมาอยู่ที่เขตตำบลทองเอนในปัจจุบัน ลาวแง้วทองเอนมีภาษาพูดที่เป็นเอกลักษณ์มักใช้สื่อสารในพวกหมู่เดียวกันการใช้ภาษาลาวแง้วปัจจุบันยังมีอยู่ที่ตำบลทองเอนพี่น้องชาวบ้านส่วนใหญ่ในตำบลทองเอนก็มักจะมีเชื้อสายลาวแง้วกันอยู่แทบทุกหมู่บ้านและพูดภาษาลาวแง้วกันได้กว่าครึ่งชาวทองเอนที่มีอายุสัก50 ปีขึ้นสามารถพูดและใช้ภาษาลาวแง้วในชีวิตประจำวันแต่เมื่อการเวลาเปลี่ยนชนรุ่นหลังก็มักใช้ภาษาไทยสื่อสารกันเป็นส่วนมากตามสมัยนิยม ในด้านการประกอบอาชีพนั้นพี่น้องชาวลาวแง้วทองเอนมักจะทำนาเป็นส่วนใหญ่รองลงมาคือทำสวนเลี้ยงสัตว์ปลูกผักค้าขาย ยามว่างจากฤดูทำนาพี่น้องชาวลาวแง้วก็มักจะมาทำเครื่องจักสานต่างๆโดยเฉพาะการเย็บงอบนั้นเป็นที่เลื่องชื่อนักแล ในด้านอาหารการกินก็เหมือนกับชาวไทยและชาวอีสานอาหารที่นิยมทำกินคือปลาร้าปลาจ่อมปลาเจ่าปลาส้ม ลาวแง้วส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธมีความเชื่อเรื่องบุญกรรม วิถีความเชื่อความศรัทธาไม่ต่างไปจากคนไทยมีขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆที่ปฏิบัติและสืบทอดกันมา งานเทศกาลต่างๆเช่นวันสงกรานต์วันเข้าพรรษาวันศาสตร์มีการละเล่นการทำบุญตักบาตรโดยเฉพาะศาสตร์ลาวเชื่อกันว่าเป็นประเพณีสืบเนื่องมาจากเมืองลาว และเพื่อเป็นการฟื้นฟูวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีวัฒนธรรมพี่น้องชาวไทยที่มีเชื้อสายลาวแง้วได้ริเริ่ม ที่จะฟื้นฟูวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม จึงได้จัดให้มีกิจกรรมการฟื้นฟู อัตลักษณ์ลาวแง้ว โดยเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2554 และต่อมาได้กำหนดจัดกิจกรรมในวันตรุษลาวซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ของทุกๆปีเพื่อผนึกพลังสร้างสรรค์งานและความสมานสามัคคีของผู้คนในชุมชนและยังเป็นการแสดงถึงอัตลักษณ์สำคัญของชาวทองเอนทั้ง 4 ด้านคือด้านภาษาอาหารการแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นและการแต่งกายอันเป็นศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิมของชาวลาวแง้วตำบลทองเอนที่เป็นรูปธรรมและเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของลาวแง้วทองเอนอย่างต่อเนื่องจึงได้กำเนิดก่อเกิดเป็นงานสืบสานประเพณีลาวแง้วทองเอนม่วนซื่นหมู่เฮาลาวแง้วทองเอนอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีในวันนี้วันที่ 26 มีนาคม 2556 และนี่ก็คือการสืบสานประเพณีลาวแง้วม่วนซื่นหมู่เฮาไทยลาวแง้วทองเอน
ตอนนี้จับคู่กันออกมาเลย งอบเขาทำชั้นใด จะบอกให้แต่ไผ่สารโครงตัดลานตากลานกรีดลานเย็บขอบสารงอบเสร็จลง